สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้กล้องที่ดีที่สุดใน Galaxy นะครับ ชัดทุกระยะเลยนะครับ ไม่ว่าเราถ่ายภาพกลางคืนกลางวันหรือว่าแสงจ้าอะไรพวกนี้ครับ ภาพจะคมชัดมากนะครับ ตัวนี้ความละเอียดกล้องจะอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ สามารถซูมได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เท่านะครับ ลูกค้า แล้วก็ วี โอ Nightography นะครับ ถ่ายกลางคืนเนี่ยเทพสุดๆเลยนะครับ โดยเฉพาะ Ultra Wide ตัวนี้จะให้ความละเอียดกล้องมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เก็บทุก รายละเอียดไม่ว่าเราจะขยายภาพยังไงภาพ อ่าคมชัดนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพมาโครได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เคยไหมครับ เวลาเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเนี่ยแต่ว่าเพื่อนในกลุ่มของเราอะ ภาพมันจะ มีคนคนหนึ่งที่ปิดตาหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ เราสามารถแก้ได้นะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องกังวลว่าเพื่อนเราจะไม่สวยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้เราก็แตะตรงนี้นะครับ เราก็สามารถแก้ใช้ เอ ไอ ตัวนี้นะครับ แก้ภาพให้เพื่อนของเรานะครับ อ่าจากที่ปิดตาอยู่ก็เปิดตาได้นะครับ หรือว่าเวลาเราถ่ายวีดีโอเนี่ยครับ เราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆถ่ายวีดีโอแล้วมันมีเสียงตัวนี้ครับ เราสามารถใช้ เอ ไอ นะครับในการลดเสียงหรือว่าตัดเสียงรบกวนออกนะครับ ตัวนี้จะได้หกเสียงด้วยกันนะครับ แล้วก็มาพร้อม ซี พี ยู ที่เร็วแรงที่สุดนะตอนนี้นะครับอ่า ซี พี ยู Snap แปด Elite นะครับ เร็วแรงแล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้งานตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่ามันจะร้อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีตัวระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการแบบเราดู YouTube นะครับ บางทีเราดู YouTube แต่ว่าข้อความมันจะยาวนะครับ เราสามารถใช้ ตัว เอ ไอ ตัวนี้ generate YouTube ที่เราดูครับ บันทึกแล้วก็ สรุปเนื้อหาใน YouTube ให้เรานะครับ เพียงแค่เราใช้ตัว เอ ไอ ตัวนี้สรุปเนื้อหาใน YouTube แล้วก็สามารถบันทึกไว้ในโน้ตได้นะครับ ง่ายและก็สะดวกไม่ต้องเสียเวลานั่งดูคลิปยาวๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการ สนใจซื้อ เอส ยี่สิบห้า Ultra วันนี้นะครับ ทางหน้าร้านเราก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเอาเครื่องมาเทรดนะครับ มันก็จะได้ on top ที่เยอะขึ้นนะครับ บางคนอยากซื้อเครื่องใหม่แต่เครื่องเก่าไม่รู้จะเอาไปไงนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ สมมุติลูกค้าใช้ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ตัวเครื่องจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ trade up ได้อีก แปดพัน กรณีลูกค้าใช้โปรนะครับ ก็จะได้ส่วนลดอีก ห้าพันสี่ร้อย นะครับ ส่วนลด ห้าพันสี่ร้อย ราคาเครื่องก็จะออกอยู่ประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท แต่เราอาจจะมี โปรโมชั่นแล้วก็เอา point มาเป็นส่วนลดได้นะครับ ก็ สองร้อย point สามารถลดได้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ออกเครื่อง ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ลูกค้าจะออกเครื่องอยู่ที่ประมาณ เดือนละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แค่นั้นเองนะครับ ขอบคุณ